สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาพบกันในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะเช่นเคยค่ะหลังจากที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายๆวันนะคะแต่ละท่านก็คงจะมีกิจกรรม ในเรื่องของการพาคนในครอบครัวนะคะปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องไปทำบุญทำกิจกรรมต่างๆนะคะต้องบอกว่าในช่วงของวันหยุดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะคะที่เราจะมีเวลาอยู่กับคนในครอบครัวของเรานะคะ หลังจากผ่านวันหยุดมาแล้วนะคะในช่วงของรายการคลินิกไทยจีนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เราก็ยังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเรายังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายตลอดเดือนสิงหาเนี่ยจะมีวันสำคัญสำคัญของคนไทยเราหลากหลายนะคะหนึ่งในนั้นก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะเพราะฉะนั้นลองถามตัวเองดูสิคะว่าวันแม่ของเราปีนี้เราจะทำอะไรเพื่อคุณแม่ของเราหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แต่รอวันแม่แห่งชาติอย่างเดียวนะคุณสามารถทำสิ่งดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ทุกๆวันค่ะนะคะไม่ต้องรอวันเทศกาลก็ได้นะวันไหนก็ได้นะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับอาจารย์ วิวัฒน์จงหมายลักษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะอย่าลืมนะคะเราจะมีการอบรมเรื่องของการนวดทุยหนารอบที่2นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมีการอบรมการนวดทุยหนาแล้วนะคะเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็อบรมการนวดทุยหนาครั้งที่2เนี่ยจะมีในวันที่ 17 สิงหาคมนะคะวัน น่าจะตรงกับวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่ 17 สิงหาคมเราจะอบรมกันแต่เช้าเลยค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่ลงทะเบียนประมาณ 9 โมงนะคะอยากให้ทุกท่านมาตั้งแต่ประมาณ 8 โมง 8 โมงครึ่งเนี่ยอยากจะให้มาลงทะเบียนกันเวลานั้นนะคะเพราะว่าเราจะได้เริ่มอบรมกันตอนเวลาประมาณ 9 โมงนะคะอบรมจนถึงเมื่อไหร่ก็เต็มที่ก็ประมาณไม่เกินบ่ายไม่เกินบ่าย 2นะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการอบรมแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าท่านที่จะมาอบรมนั้นมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องเป็นสมาชิกในรายการคลินิกไทยจีนก่อนนะคะตอนนี้ทราบมาจากทีมงานน้องๆบอกว่าคนสนใจเยอะมากๆเลยอบรมในแต่ละครั้งเนี่ยเราอยากจะจริงๆแล้วเราอยากจะให้สมาชิกของเรา 300-400 ท่านที่สมัครทั้งหมดเนี่ยมาเจอกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานที่ของเรามีจำกัดเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะรับได้เพียงแค่ประมาณ50กว่าท่านเท่านั้นนะคะวันนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะรีบโทรศัพท์มานะคะเพื่อที่จะสำรองที่นั่งแล้วก็ลงทะเบียนนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0869063991 0869063991 นะคะก็รีบโทรศัพท์มาก็แล้วกันนะคะมีเงื่อนไขนะ การอบรมไม่ต้องเสียสตุ้งสตังอะไรบางท่านถามว่าเอ๊ะมาอบรมแบบนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าคุณจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณโทรศัพท์มาท่านใดที่เป็นสมาชิกแล้วกรุณาบอกเลขรหัสสมาชิกด้วยนะคะว่าคุณเป็นสมาชิกหมายเลขเท่าไหร่เราจะได้จดชื่อนะถ้าเกิดว่าจดชื่อไม่ทันก็จะได้จำเลขรหัสสมาชิกได้ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะไหนๆโทรศัพท์มาทั้งทีแล้วอยากจะอบรมด้วยก็โทรศัพท์มาสมัครขอเป็นสมาชิกก่อนพอแจ้งชื่อสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการขอรับการอบรมได้เลยนะคะแล้วในวันอบรมเราก็จะมีเทปรายการนะคะที่ได้เคยออกอากาศไปปกติแล้วเทปรายการเนี่ยเราก็ ทำออกมาเป็น DVD ค่าใช้จ่ายต่อแผ่นนะคะก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ในงานเนี่ย นะคะทีมงานเราน่ารักมากในงานบอกว่าเราจะราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาพิเศษเฉพาะในงานวันอบรมด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกหาเทป DVD ที่เรานำออกอากาศไปแล้วในรายการนะคะในวันเวลาที่เรามีการอบรมกันได้เอาละค่ะช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเราคุยกันเราไปค้างกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็น การรักษาของอาการโรคหลอดเลือดสมองถูกไหมฮะอาจารย์ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเนื่องจากว่าในการประชุมการแพทย์แผนจีนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญที่เขานำเสนอกันก็จะเป็นเรื่องของการแพทย์จีนกับการรักษาอาการของโรคหลอดเลือดในสมองถูกไหมฮะซึ่งอาจารย์ก็บอกแล้วว่าหลอดเลือดในสมองเนี่ยถามว่ามันเป็นยังไงล่ะก็คือตันตีแตกมันจะมีอยู่3ตอนเนี่ยนะฮะอาจารย์แล้วก็อาจารย์พูดไปแล้วว่า คนที่จะมีปัญหาตรงนี้เนี่ยอาจจะสังเกตจากอาการเตือนนะคะเช่นอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งนะคะกลิ่นปากนะคะค่อนข้างจะแรงมาก2เห็นภาพซ้อนนะคะ3ลิ้นจะเริ่มแข็งการพูดเริ่มมีปัญหาเริ่มผิดปกตินะคะ ข้อต่อไปก็คือมีการปวดหัวข้างใดข้างหนึ่ง และเวลาปวดจะปวดบริเวณข้างๆขมับ นะคะแล้วข้อสุดท้ายก็คืออาจารย์จะบอกว่าทั้งหมดมันก็จะมีอาการอีกอันนึงก็คือจะมีอาการสำลักอาหารก็น่าจะบ่อยสำลักบ่อยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
มีประเด็นอะไรที่อาจารย์อยากจะเพิ่มเติมในกรณีของอาการเตือนก่อนที่เราจะไปสู่การรักษาไหมอาจารย์วันนี้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการเตือนพวกนี้มันจะเตือนเป็นระยะระยะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันจะไม่มาทั้งเซตเลยและแต่ละคนเตือนไม่เหมือนกันด้วย
มันอาจจะมาทีละข้อ
ทีละข้อ
แล้วอย่างสมมตินะคะอาจารย์สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งสมมุติว่าคุณป้าหรือคุณลุงบางท่านที่ติดตามรับชมรายการอยู่เนี่ยอาจบอกว่าอาจารย์บอกว่าอาการเตือนมีทั้งหมด6ข้อนะฮะอย่างที่บอกอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งกลิ่นปากเห็นภาพซ้อนลิ้นแข็งปวดหัวข้างใดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็สำลักบ่อย มันควรจะต้องมีกี่ข้อขึ้นไปถึงต้องระวัง
อย่างน้อย 2-3 ข้อใน 6 ข้อเนี่ย
2-3 ข้อแล้วมันจะเป็นอาการเตือนก่อนที่จะนำพาไปสู่อาการของโรคนี่นานแค่ไหนอาจารย์
ครับ บางคนไม่เตือนบางคนก็มาเลยบางคนก็เตือนเป็นระยะเวลาหลายเดือน
ค่ะ คำว่าไม่เตือนเลยก็คือไม่มีอาการทั้ง6เลยจู่ๆก็เป็นเลย
ไม่มีเลยจริงๆก็มันเป็นโรคลมปัจจุบันไง
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
แบบว่าคล้ายๆไม่ใช่เป็นลมไปนะครับคือหมายความว่าอยู่ๆเนื่องจาก
ค่ะ
แพทย์จีนเขาเรียกว่าจ้งฟงจ้งฟงก็คือโดนฟงโดนฟงก็คือลมกระทำ
ค่ะ ค่ะ
มันมารวดเร็วอย่างลมคุณจะคาดการได้ไหมว่าลมมันจะมาเมื่อไหร่อยู่ๆมันวูบหนึ่งมา
อืม อ่าฮะ
มันไปเลยนะครับซีกใดซีกหนึ่งไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีหรือบางคนก็ไม่มีอาการเตือนเลยแค่เข้าไปอาบน้ำตอนที่ตัวรู้สึกยังร้อนจัดๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเหนื่อยๆมาโอ้ยร้อนถอดเสื้อเข้าไปอาบน้ำป๊อกเลยตรงนั้น
อ
หรือบางคนก็วิ่งไล่รถเมล์บ้านเราอากาศกำลังร้อนๆเป็นความดันสูง
ืม อืม อือฮึ
รถเมล์มาวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไล่ไล่ไล่ ล้มไปเลยล้มไปนั้นก็คือไปแล้วนะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
คือซีกนั้นไปแล้วค่อยล้มนะ
เออเออเออ
ไม่ใช่ล้มไปแล้วมันทำให้เกิดนั้นไม่ใช่
ถึงแตก อ๋อมันมีอาการ
มีบางคนไล่รถเมล์
ค่ะ
บางคนก็เกิดขึ้นแบบอันนี้ในฮ่องกงที่บอกวิ่งไล่รถเมล์บ้านเราก็
ค่ะ
คงจะมีบ้างบางคนก็อยู่ในสวนกำลังออกกำลังกายอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิ่งวิ่งอยู่หัวขมำไปเลย
อ
อันนั้นืก็มี
ม ถ้าเป็นในกรณีที่ไม่มีอาการเตือนทั้ง6รายการเนี่ยค่อนข้างจะจับสัญญาณลำบากเหมือนกัน
โลกนี้มันค่อนข้างจะปัจจุบันทันด่วนแล้วก็เด็กอายุน้อยๆก็เป็น
แต่ค่ะอาจารย์ อืม
อยู่ก็ ปวดหัวแล้วก็ เป็นลมไป
อืมป๊อกไปเลย
บล็อกไปเลยส่งเข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าเส้นเลือดสมองอุดตัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นขนาดนั้น
เออเออเออ
อะไรเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะอาจารย์คะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอาการที่อาจารย์ว่าทั้งหมด6 5 6ข้อเนี่ยมันมีเรื่องของอายุและวัยเข้ามาเกี่ยวไหมอาจารย์
โดยทั่วไปเนี่ย
เพศ
อายุเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนสูงอายุพอสมควรแต่พบว่าแนวโน้มมันเด็กลงด้วย
ประมาณ ค่ะ อ๋อคือปกติแล้วเนี่ยสูงอายุจะ
จะเป็น
เกิดอาการแบบนี้บ่อยแต่ปัจจุบันอาจารย์กำลังจะบอกว่าอย่าไปมองแต่สูงอายุอย่างเดียวนะวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะมีอาการตรงนี้ได้
ใช่ บางคน 13 เนี่ย ตัวผอมๆเด็กผู้หญิง13
อืม อืม
เส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะ
ก็เป็น
ค่ะ
ที่เราพบนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าปัจจัยที่จะเสี่ยงกับผู้สูงอายุจะมีมากกว่า
ถูก
หญิงชายนี่จะมี
ครับ
กลุ่มไหนจะเป็นมากกว่ากันมีไหมคะอาจารย์
ผู้ชายเนี่ย ถ้าอยู่ในชีวิตเสี่ยงก็คือกินเหล้ามากนะครับตักดำกินเหล้ามากแล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเสี่ยง
ไอ้คำว่ามีค่ะอาจารย์
แต่ว่าความรุนแรงเนี่ยความรุนแรงระหว่างเนี่ยก็ยังมีเหมือนกับที่เราติดดอกไม้วันนี้
อ่า
หญิงซ้ายชายขวา
หญิงซ้ายหมายถึงซีกซ้ายกับซีกขวาเดี๋ยวนะคะอาจารย์อ้อยถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงอาจารย์บอกว่าโอเคค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้วอันนี้ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นความดันหัวใจเบาหวานไขมันหรืออะไรก็ตามอันนี้มันเป็นปัจจัยตัวเร่งให้เกิด
ซีกใดซีกหนึ่ง ใช่
เร็วขึ้นแต่อาจารย์บอกว่าเรื่องของการดื่ม
ใช่
มันก็มีผลที่จะทำให้เกิดอาการเหมือนกันการดื่มนี่มันมีผลยังไงอาจารย์
มันอย่างน้อยสุดทำให้เลือดเนี่ย มันความดันเลือดมันน่าจะสูงขึ้นในระหว่างที่มีแอลกอฮอล์นะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่ดื่มแค่แอลกอฮอล์อย่างเดียวนะอะไรที่มันเค็มเกินไป
ค่ะ อืม
มันจะทำให้เกิด pressure ขึ้นได้
อาหารการกินก็มีส่วนเหมือนกัน
ครับ
นะฮะค่ะอ่ะคราวนี้เรากลับมาซีกซ้ายกับซีกขวามันยังไงคะอาจารย์
คือจากที่เรารักษาในระหว่างที่เรารักษาอยู่เนี่ยเราพบว่า คนไข้ที่เป็นซีกใดซีกหนึ่งถ้าแบ่งเป็นเพศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ซีกขวาจะหนักกว่าซีกซ้าย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในทางกลับกันถ้าผู้หญิงเป็นซีกซ้ายเนี่ย
ค่ะ จะหนักกว่า
จะหนักกว่าข้างขวา
หมายถึงว่าสมมุติว่าคุณป้าท่านหนึ่งผู้หญิง ถ้าเป็นซีกซ้าย อาจารย์กำลังจะบอกว่าการรักษาจะรักษายากกว่าถ้าเป็นซีกขวา
ยากกว่า ถูก
แต่ถ้าเป็นผู้ชาย แล้วถ้าเป็นซีกขวา
ครับ
หมายถึงว่าเวลามีอาการเนี่ยเป็นซีกขวาการรักษาก็จะยากกว่า
ยากกว่า
อ๋อ
ก็เลยว่าหญิงซ้ายชายขวา
ทำไมมันถึงมีอย่างนั้นนะอาจารย์
คือมันเป็นส่วนของการควบคุมของสมอง
มันมีที่มาที่ไปยังไง
ด้านใดด้านหนึ่งถ้าผู้ชายเป็นข้างขวาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มักจะพูดไม่ค่อยได้ด้วย
อืม
ร่วมกับการพูดไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
การกลืนก็ลำบาก
ค่ะ
การหายใจก็ลำบาก
ค่ะ
อัน
อืม
นี้ก็ถ้าที่เรารักษามารักษายากกว่า
ค่ะ
ถ้าพูดไม่ได้เนี่ยสื่อสารกัน
ก็คงจะลำบากเหมือนกันอืม
ก็จะลำบากเพราะสื่อสารกันลำบากตัวเองที่เคยช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ค่ะ
อยู่ๆมา ต้องให้คนมาช่วย
ค่ะ
นะครับแม้แต่เข้าห้องน้ำกินข้าวอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพูดก็ยังไม่รู้เรื่องว่าวันนี้อยากจะกินอะไรไม่
อือฮึ
คือคนไข้2 เดือนแรกเนี่ยจะต้องหลายคนจะต้องเป็นภาวะที่ซึมเศร้านะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็นแบบนี้
อืม
แบบว่าจากคนที่ทำอะไรได้ต้องเป็นภาระคนอื่น
ใช่ค่ะใช่
หลายคนเนี่ยที่เราเจอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่ เด็ดขาดแบบทหารหรือตำรวจ
อืมเข้มงวด
เข้มงวดเด็ดขาดหรือทหารตำรวจเนี่ยมักจะฆ่าตัวตายไปเลย ทนสภาพ
อืม รับสภาพอาการตัวเองไม่ได้อืมค่ะ
ไม่ได้ นะครับถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็ส่วนแรกก็คือไม่สบายใจ
ค่ะ
เป็นภาระให้ลูกคนนั้นมาดูลูกคนนี้มาดูโอ้ลูกคนนั้นมันอยู่ทั้งเชียงใหม่ต้องมา
ค่ะ อืม
เฝ้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันทำให้เขารู้สึกว่ามันลำบากใจ
อะฮะค่ะ
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากจะให้ลูกลำบาก
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเองทำให้ลูกเนี่ยสบายเนี่ยทำได้แต่ทำให้ลูกลำบากเนี่ยไม่ทำนะครับก็เลยมักจะเศร้าใจในวันแรกๆ
ค่ะ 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 อืม
ช่วงแรกๆนะ
ค่ะ
บางคนทำใจไม่ได้เป็นครึ่งปีก็มี
อืม
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องพบจิตแพทย์ร่วมด้วย
ค่ะค่ะ
เพราะว่าสภาพร่างกาย
ค่ะ
สภาพจิตใจ
ค่ะ
คือคนเราประกอบด้วยกายและจิตใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ถ้ากายป่วยใจมาป่วยอีกคราวนี้การฟื้นฟูเนี่ยมันก็ยาก
ลำบาก
ลำบาก
ใช่ค่ะอ้อยขอกลับไปในส่วนของอาการเตือนนิดนึงก่อนค่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่าในบางคนเนี่ยไม่มีอาการทั้ง6ก็สามารถที่จะมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองได้อันนี้คือไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเลยจู่ๆก็เป็นเลยจู่ๆก็ล้มเลย
ที่พบก็คือคนหนึ่งเขารู้สึกว่าตื่นเช้าไปทำงานรู้สึกวันนี้เวียนหัว
อืม
ไปเข้าห้องน้ำไปเลยซีกหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
น้ำหนัก 100 กิโลผู้ชายนะ
ค่ะ
แล้วก็ล้มไปหน้าห้องน้ำไม่สามารถก้าวผ่านธรณีข
ของประตูได้
องห้องน้ำได้แค่นี้เองก้าวข้างซ้ายไม่พ้น
อืม อือฮึ อืม
ซึ่งก็เป็นซีกซ้ายไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วถ้าในกรณีที่มีอาการเตือนล่ะคะอาจารย์มันจะสมมุติมีอาการเตือนอาจารย์บอกว่าอย่างน้อยต้อง2-3ข้อขึ้นไปสมมุติมีอาการเตือนวันนี้ปุ๊บเนี่ยอาการที่มันจะมีตีบแตกตันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากมีอาการเตือนนานแค่ไหนคะ
บอกไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
แล้วแต่ร่างกายของคน
อ๋อเหรอคะ
บางคนก็ไม่คิดว่าตรงนั้นเป็นการเตือนแค่
อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ชาชามุมปากชาชาปลายเนี่ย
อืม
ก็ไม่เห็นเป็นไรก็แค่นั้นเอง
อืม ค่ะนะคะ
นะ
ในเบรกแรกเนี่ยเราคุยกันในส่วนของอาการเตือนก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวในเบรกต่อๆไปเราจะมาคุยกันค่ะว่าเมื่อคุณมีอาการเตือนแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะยังไงเราจะต้องตื่นตระหนกกับมันเลยไหมเราจะต้องไปหาหมอเลยไหมหรือเราจะทำอย่างไรหมายรวมไปถึงเรื่องของการรักษาอาการ โรคหลอดเลือดสมองด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการตีบการแตกการตันก็ดีเนี่ยแพทย์แผนจีนมีกระบวนการในการดูแลรักษาอย่างไรพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ